Raindrop on the blacktop, heart stop feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวน้ำหอมที่คุณขอมานะครับ นั่นก็คือ DKNY Be Delicious นะครับ Donna Karan นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยที่เราเรียกกันว่า Apple เขียวของ DKNY นั่นเองนะครับ ก็จะออกวางจำหน่ายครั้งแรกเนี่ยในปี สองพันสี่ นะ ในรูปแบบของ Eau de Parfum นะครับ Perfumer นะครับคือคุณมูฮิคูเซลนะครับ ก็มีคอนเซปต์เป็น Floral Fruity for Women นะครับ Top Note นะครับเป็น Cucumber หรือว่าแตงกวานั่นเองนะครับ Grapefruit แล้วก็ Magnolia ครับ ส่วน Middle Note เนี่ยเป็น Green Apple นะครับ Lily of the Valley นะครับ แล้วก็ Tuberose นะครับหรือว่าดอกซ่อนกลิ่นนะครับ Violet และ Rose หรือกุหลาบนั่นเอง Base Note นะครับเป็น Woodsy Note นะครับแล้วก็เป็น Sandalwood และ Amber ครับ กลิ่นจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ได้มาเป็นแบบทดลองแบบนี้นะครับ ก็คือว่าเราแบ่งขายมานั่นเองนะ ตัวนี้ราคาไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่นะ แล้วก็เป็นอะไรที่หาซื้อได้ค่อนข้างง่ายเช่นกันนะ กลิ่นเปิดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับกลิ่นเปิดเนี่ยเขาจะออกเป็นกลิ่นที่เหมือนกับให้กลิ่นของแตงกวาค่อนข้างชัดเจนเลย ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ย cucumber ชัดกว่าแอปเปิลเขียวอยู่นะตอนแรกนะฮะ ตามมาด้วยเกรปฟรุตจางๆ แล้วก็จะมีกลิ่นของดอกแมกโนเลียซึ่งเป็นดอกไม้นะครับใสๆเลย ออกมานะครับ ทิ้งไว้สักพักเราจะได้กลิ่นแอปเปิลเขียว ซึ่งมันจะเป็นลักษณะของกลิ่นของแอปเปิลที่มีความอมเปรี้ยวเบาๆนะ ตรงนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรนะครับ ตามมาด้วยกลิ่นดอกไม้อ้วนๆเยอะๆนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นของเอ่อตัว amber ซึ่งค่อนข้างชัดในตอนเปิดนะ แต่ว่านานๆไป amber ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะเหลือเป็นกลิ่นแค่อุ่นๆเท่านั้นนะ กลิ่นตรงข้อพับนะครับ ฉีดปุ๊บนะมันจะรู้สึกเหมือนเป็นแอปเปิลแล้วก็มีความหวานเบาๆเนาะ มีกลิ่นดอกไม้บางๆนะครับ ตรงข้อพับ แต่ว่าตรงข้อพับนะครับ กลิ่นไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่นะครับ คือกลิ่นที่มันจะจางๆคล้ายแอปเปิลเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าหายไปเลยสักประมาณ สิบห้า นาทีกลิ่นก็ไม่มีแล้วนะตรงข้อพับ ส่วนกลิ่นผ้านะครับ ออกปุ๊บเนี่ยคือฉีดเนี่ยมันจะได้กลิ่นที่ออกเขียวๆเลย แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นของดอกไม้รวมๆ แต่ว่าพอผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ กลิ่นบนเสื้อผ้าจะออกเป็นกลิ่นแอปเปิลเขียวและแตงกวาค่อนข้างชัดเจน คือเอ่อกลิ่นบนเสื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างจะออกอมหวาน แล้วก็จะมีความเขียวเบาๆนะครับ คือมันจะคล้ายๆกับตะกร้าผักอะนิดหนึ่งนะบนเสื้อผ้านะ ก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างอยู่ทนนานด้วยนะบนเสื้อผ้าก็แนะนำให้ลองฉีดดูก็ได้ครับ เพราะว่ากลิ่นเนี้ยไม่ค่อยคงทนสักเท่าไหร่นะ ฉีดบนเสื้อผ้าก็จะได้อารมณ์ที่แบบว่าเหมือนกับมีกลิ่นติดผิวได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ กลิ่นพอ stable แล้วนะครับ จะเป็นกลิ่นลักษณะของกลิ่นที่ออกแนวเป็นไม้สบายๆ คือ มันจะได้กลิ่นไม้เป็น base นะครับตัวนี้คือกลิ่นแอปเปิลเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่แบบออกจะมาแรกๆนะครับแต่มันไม่ได้อยู่นานขนาดที่ว่าจะแอปเปิลเขียวไปทั้งวันเลยนะคือกลิ่นพอ stable แล้วมันจะออกเป็นกลิ่นที่ออกแนวเป็นไม้ซะมากกว่าบนผิวนะครับแต่ว่ามันจะมีกลิ่นของกลิ่นแอปเปิลเขียวอมหวานนิดๆนะครับกลิ่นที่ออกเปรี้ยวเนี่ย จะค่อนข้างไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ในตอนท้ายๆนะแต่ว่าจะมีกลิ่นคล้ายๆกับผิวของแตงกวาครับค่อนข้างชัดเจนเลยบนผิวนะแล้วก็จะเป็นลักษณะของดอกไม้ที่ดูสะอาดสะอาดคือ stable แล้วกลิ่นจะอยู่ในโทนที่แบบ ออกแนวเป็นกลิ่นที่เขียวนวลๆมีความหวานเบาๆแล้วก็มีความเปรี้ยวแบบ นิดๆคือไม่ได้ออกเปรี้ยวนะครับ feeling ตรงนี้นะครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างให้ความสะอาดสดชื่นนะครับเป็นลักษณะของสาวมั่นใจทะมัดทะแมงแล้วก็มีความ fruity เบาๆและกลิ่นนี้จะบอกว่าผู้ชายใช้ก็โอเคนะคือเป็นกลิ่นที่แอบมีความยูนิเซ็กอะคือมันจะลักษณะเป็นกลิ่นที่หวานเบาพอที่ผู้ชายจะใช้ได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็จะออกสาวไปนิดนึงแหละแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของแบบถ้าผู้ชายที่ค่อนข้างเรียบร้อยหน่อยหรือว่าเออผู้ชายที่ค่อนข้างสปอร์ตหน่อยตรงนี้จะเอาไปใช้ก็โอเคนะครับเพื่อกลิ่นมันจะออกแนวเป็นกลิ่น green green นิดนึงนะ green green แล้วก็ fresh นะครับมีความ fruity เบาๆคือมันไม่ได้เป็นกลิ่นที่ออกหวานจ๋าเป็นผู้หญิงเลยขนาดนั้นนะครับดังนั้นกลิ่นนี้เนี่ยจึงเป็นลักษณะของกลิ่นที่ค่อนข้างจะไปในทางยูนิเซ็กได้พอสมควร คะแนนของ scent นะครับตรงนี้นะครับคือเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะเป็นกลิ่นที่ดีนะแล้วก็ มีความเขียวมีความสดชื่นนะครับพอประมาณแล้วก็กลิ่นเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับคือพอมัน stable แล้วนะครับมันจะให้กลิ่นแบบเป็นแบบแอปเปิลเขียวบวกแตงกวาแล้วก็เป็นไม้ๆนะครับเป็นกลิ่นเย็นๆอะไรประมาณนี้นะจางๆแล้วก็จะเป็นกลิ่นแบบนี้ไปตลอดเลยคือความซับซ้อนไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็ลักษณะของกลิ่นเนี่ยดูเป็นอะไรที่เป็น plain ไปนิดนึงคือคะแนนของกลิ่นเนี่ยผมให้กลิ่นอยู่ที่ สามจุดห้า ดาวนะครับคือเป็นกลิ่นที่กลางๆค่อนข้างดีครับเป็นกลิ่นที่ใช้ได้แล้วก็ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมากนะคือกลิ่นเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างโดดเหมือนกันถ้าพูดถึงลักษณะตัวกลิ่นเนี่ยมันไม่มีความซับซ้อนเอาซะเลยคือมันเป็นลักษณะของกลิ่นที่แบบ ตรงไปตรงมาเลยครับเป็นแอปเปิลเขียวแล้วก็เป็นแตงกวาคือเป็นอย่างนั้นเลยแล้วกลิ่นก็จะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยนะครับไม่ได้มีมิติอะไรที่แบบว่าดูซับซ้อนน่าตื่นเต้นอะไรเนาะเออก็เลยให้คะแนนอยู่ที่นะครับ สามจุดห้า ดาวคือเป็นคะแนนที่อยู่กลางๆค่อนข้างดีคือใช้ก็ได้นะแต่ว่า ความรู้สึกผมเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ชอบกลิ่นที่ออกแนวอลังการหน่อยตรงนี้จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าพอมาพูดถึงความ versatile นะครับหรือว่าโอกาสการใช้งานกลิ่นนี้กลับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะใช้งานได้ง่ายแล้วก็แทบทุกสถานการณ์เลยทีเดียวคือใช้ไปออกกำลังกายก็ได้ใช้ไปออฟฟิศก็ได้ใช้แบบว่าในโอกาสชิลๆก็ได้หรือว่าจะใส่ไปไหนก็ได้ครับยกเว้นอยู่อย่างเดียวคืองานที่ต้องการความหรูหรา งานที่ต้องการความมั่นใจและความแตกต่างความโดดเด่นตรงนี้กลิ่นไม่ค่อยโดดเด่น คือมันไม่โดดเด่นเลยนั่นแหละ คือเป็นกลิ่นที่ธรรมดามากๆ ก็เลยจะไม่ค่อยเหมาะกับงานที่ต้องการความโดดเด่นสักเท่าไหร่ แล้วก็ไปเดทก็ผมว่าไม่ค่อยเซ็กซี่เท่าไหร่นะตัวนี้ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ถ้าเกิดจะไปเดทนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะแบบเหมือนกับใช้ในโอกาสทั่วๆไปทุกวัน everyday use อันนี้โอเคเลยนะครับ คือใช้ค่อนข้าง versatile คือเผลอไปเดทก็พอได้แหละตอนแรกๆเขากลิ่นจะแบบว่าออกแนวหวานๆนิดนึงนะตรงนี้นะก็พอได้อยู่ แต่แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีนัยยะสำคัญในเรื่องความเซ็กซี่สักเท่าไหร่สำหรับตัวกลิ่นนะครับอืม performance นะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟุต แล้วก็จะค่อนข้างหดตัวมาพอสมควรนะ คือมันจะกระจายตัวประมาณ หนึ่ง ฟุตนะครับ บางๆ แล้วก็ถึงประมาณ หนึ่ง ฝ่ามือนะ แล้วก็จะกระจายตัวเบาๆไปแบบนี้นะ กลิ่นนะครับค่อนข้างชัดเจนในชั่วโมงที่ หนึ่ง ที่สองนะ แต่ว่าพอผ่าน สอง ชั่วโมงไปแล้วกลิ่นค่อนข้างจางครับ แต่ว่ายังคงกระจายตัวต่อเนื่องบนผิวแบบว่าประมาณ หนึ่ง ฝ่ามือนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างสม่ำเสมอพอสมควรเลยให้คะแนนค่อนข้างยากนิดนึงตอนแรกว่าจะให้แค่ สามจุดห้า แต่ทำไปทำมาเนี่ย สามสี่ ชั่วโมงไปแล้วกลิ่นก็ยังกระจายตัวเท่าเดิมอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เลยให้คะแนนเพิ่มเป็น สี่ ดาวนะครับสำหรับการกระจายตัวแล้วก็ performance ของกลิ่นนะครับ long lasting นะครับตรงนี้นะกลิ่นอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงอย่างชัดเจนเลย พอชั่วโมงที่ ห้า กลิ่นค่อนข้าง drop ไปในทางเย็นๆ แป้งๆ มีกลิ่นแอปเปิลบางๆ แล้วก็จะออกไปในทางไม้ซึ่งค่อนข้างให้ความสะอาดนะครับ กลิ่นที่เป็นอะไรที่บนผิวเนี่ยจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่ออกเป็นแนว fruity เหมือนมีผิวของผลไม้นิดนึง แล้วก็กลิ่นเขียวๆ ซึ่งค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้เนี่ยก็เลยให้ความรู้สึกว่าเอ่อตัวกลิ่นเนี่ยมันจะ work อยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยทนประมาณ แปด ชั่วโมงนะครับ คือ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับพอได้ แต่ว่าหลังจาก แปด ชั่วโมงเนี่ยผมว่าเริ่มไม่ได้แล้ว คือมันต้องพยายามดมอย่างมากนะครับ กลิ่นค่อนข้างหายไปเร็วเลย ก็เลยให้คะแนน long lasting หรือว่า longevity นะครับ อยู่ที่ สี่ ดาวพอดีเลยครับ ก็คือเป็นอะไรที่คงทนแบบว่ากำลังดีนะครับ ตรงนี้เนี่ย คือไม่ได้น่าเกลียด ไม่ได้กลางๆเกินไป แล้วก็ไม่ได้แบบว่าจะเยอะจนเกินไปนะ คือกำลังดีเลยทีเดียวประมาณ สี่ ดาวนะครับสำหรับความคงทนนี้ DKNY Be Delicious Donna Karan นะครับ ตรงนี้เนี่ยราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ต้นๆนะครับ หาซื้อออนไลน์ได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะตัวนี้ ก็อาจจะแล้วแต่ batch แล้วแต่ว่าเป็นกล่อง tester หรือว่ากล่องแบบว่า seal อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าราคาเนี่ยจะไม่เกิน สามพัน นะครับ ถือเป็นอะไรที่ราคาค่อนข้างย่อมเยานะ เหมาะสมกับตัวประสิทธิภาพของตัวน้ำหอมพอสมควรนะตัวนี้ อืม กลิ่นนะครับผ่านไปสักประมาณ สาม ชั่วโมงเนี่ยมันจะเริ่มมีกลิ่นเขียวบางอย่าง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันจะมึนนะสำหรับตัวผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นประมาณสัก สาม ชั่วโมงเนี่ยผ่านไปเนี่ย คือมันจะมีลักษณะของกลิ่นผิวของ cucumber หรือว่าแตงกวาเนี่ยค่อนข้างชัด แล้วก็ มันจะมีกลิ่นแอปเปิลเขียวซึ่งมันจะออกเขียวมากกว่าออกเปรี้ยวอ่ะเลยมีความรู้สึกว่าบางครั้งนะกลิ่นมันจะออกอื่นๆมึนๆนิดนึงนะคือสำหรับตัวผมเองมึนนะแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะมึนหรือเปล่านะกับกลิ่นเขียวๆแบบนี้นะคือบางครั้งมันเขียวเกินไปมันก็อาจจะมึนได้ทีนี้ทำไมมันถึงมึนเพราะว่ามันมีนี่ครับโน้ตที่มันค่อนข้างอันตรายอยู่โน้ตหนึ่งก็คือ violet นะครับ violet แล้วก็โน้ตที่เป็น amber นะคือสองตัวนี้เนี่ย violet กับ amber พอมันรวมกันกลิ่นมันจะออกอุ่นๆแล้วก็มีความคล้ายพลาสติกนิดๆนะครับแล้วก็ตัว cucumber ซึ่งมันออกเขียวด้วยเนี่ยบางครั้งพอมันรวมๆกันแล้วใคร sense กับกลิ่นนี้อาจจะรู้สึกมึนได้อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งคือมันเป็นอะไรที่ผมให้คะแนนของกลิ่นค่อนข้างน้อยด้วยแหละเพราะว่ามันมีความมึนๆในบางขณะนะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันยังไม่ได้ fresh เต็มที่ขนาดที่แบบว่าตั้งใจเอาไว้นะคือจริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นนี้มีความรู้สึกว่าน่าจะ fresh มากกว่านี้นะคือถ้ามันออกเปรี้ยวกว่านี้นิดนึงแล้วมันก็แอบมีความเย็นแบบซ่าๆนิดนึงผมว่าเพิ่มโน้ตตระกูลแบบ patchouli ขึ้นไปอาจจะโอเคขึ้นนะตรงนี้คือมันรู้สึกไม่ค่อยเย็นสักเท่าไหร่เนอะมันออกแนวเป็นนวลๆอ่ะคือมันจะอารมณ์เหมือนตะกร้าผักอ่ะคือถ้าเกิดว่าเราซื้อผักมาเยอะๆใช่ไหมมันจะมีกลิ่นเขียวๆใช่ไหมฮะแล้วพอมีกลิ่นแบบแอปเปิลเขียวขึ้นมานิดนึงเงี้ยมันก็จะให้ความสดชื่นมานิดนึงแต่ด้วยความเขียวที่มันมี แตงกวาค่อนข้างเยอะเนี่ยแล้วมันก็จะมีความเป็นดอกไม้ซึ่งมันไม่ชัดสักเท่าไหร่เนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่ากลิ่นนี้ค่อนข้างไปในทางเขียวสำหรับตัวผมเองเลยนะครับกลิ่นนี้เนี่ยใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะคืออยากจะใช้แบบเป็นยูนิเซ็กก็ได้คือผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ดีนะตัวนี้นะเป็นอะไรที่ผมว่าใช้เล่นๆใช้แบบว่าในโอกาสที่ไม่ค่อยเป็นทางการดีกว่าครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการความเป็นทางการหรือความโดดเด่นมากกว่านี้ผมว่าไปใช้กลิ่นอื่นดีกว่านะแต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยถือเป็นน้ำหอมที่แบบว่าเออน้ำหอมประจำบ้านที่เอาไว้สำหรับ ฉีดเวลาที่แบบรู้สึกว่าอยากจะให้กลิ่นมันเขียวๆหรือดูสดชื่นสักนิดหน่อยก็คือเฉยๆนะครับกลิ่นนี้มีก็ได้ไม่มีก็ได้ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ DKNY Be Delicious ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับใครเคยใช้หรือว่าใช้อยู่คิดเห็นอย่างไรชอบหรือไม่ชอบกลิ่นนี้นะก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมครับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับเรายังสามารถพูดคุยกันได้นะครับผ่านทาง Facebook และ Instagram แอท InScents ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย
Someone's gonna love me right.